สัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง หน่วยฤดูหรรษา เรื่องปรากฏการณ์ธรรมชาติ ชื่อฤดูกาล
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลย ในวันนี้ก็มาพบกับคุณครูน้ำมนต์นะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ แปด เดือนพฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง นะคะ มีชื่อหน่วยว่าฤดูหรรษาค่ะ และในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะ ก็คือชื่อของฤดูกาลนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ
ปรากฏการณ์ธรรมชาติหมายถึงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติที่มนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้นเอง และมีผลกระทบกับมนุษย์ แต่มีตัวอย่างเหตุการณ์ที่เห็นได้ทั่วไป เช่น ฝนตก ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า พายุ และเหตุการณ์ที่พบได้ไม่บ่อยนัก เช่น สุริยุปราคา ฝนดาวตก เป็นต้นค่ะ เรามาทำความรู้จักปรากฏการณ์ธรรมชาติในแต่ละฤดูกันค่ะ เริ่มกันที่ฤดูร้อน ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติในช่วงฤดูร้อนนะคะ เกี่ยวข้องกับภาวะโลกร้อน ที่สำคัญในช่วงเวลานี้ของปี อากาศจะร้อนอบอ้าว และแห้งแล้ง บางพื้นที่พื้นดินแตกระแหงนะคะ และอาจมีพายุร้อนบ้างในทางตอนเหนือของประเทศค่ะ ฤดูฝน ปรากฏการณ์ที่เรามักจะพบเห็นในช่วงฤดูฝนนะคะ ได้แก่ปรากฏการณ์ทรงกฎของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ การเกิดรุ้งกินน้ำ ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า เป็นต้นค่ะ ฤดูหนาว แม่คะนิ้ง คือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติจะเกิดขึ้นเมื่อคราวที่ลมหนาวพัดมาเยือน ส่งผลให้ภูมิอากาศของประเทศไทยลดลง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โดยทางเหนือของประเทศและอากาศที่หนาวเย็นนี้ก่อให้เกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็ง หรือที่เรียกกันว่าแม่คะนิ้งค่ะ ซึ่งจะพบได้ตามหุบเขาหรือว่ายอดเขาที่มีอากาศหนาวจัด และนี่ก็คือตัวอย่างปรากฏการณ์ธรรมชาติในแต่ละฤดูกาลที่เกิดขึ้น ซึ่งนอกจากปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะ มีปรากฏการณ์ธรรมชาติอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งเกิดขึ้นในแต่ละช่วงฤดูกาลค่ะ คุณครูขอสรุปนะคะ ฤดูกาลเป็นสภาพอากาศที่มีความแตกต่างกันในแต่ละช่วงระยะเวลา ในประเทศไทยมี สาม ฤดู คือ ฤดูร้อน ฤดูฝน แล้วก็ฤดูหนาวค่ะ แต่ละฤดูเนี่ยมีการปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับฤดูกาลแตกต่างกันไปนะคะ และเดี๋ยวท้ายคลิปคุณครูจะอธิบายใบงานสำหรับวันนี้ให้เด็กๆได้ฟังกันค่ะ และนี่ก็คือใบงานสำหรับวันนี้นะคะ คำสั่งให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่อุปกรณ์ให้ถูกต้อง และเขียนตามเส้นรอยประพยัญชนะภาษาไทยตัวทอผู้เฒ่าค่ะ และนี่ก็คือใบงานภาษาจีนสำหรับวันนี้นะคะ คำสั่งให้นักเรียนอ่านตามเหล่าซือ เรียนทางวิดีโอที่ส่งโดยเหล่าซือนะคะ และส่วนภาษาอังกฤษนะคะ ให้เรียนทางวิดีโอที่ส่งโดย teacher นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปการสอนเรื่องปรากฏการณ์ธรรมชาติ ชื่อฤดูกาลไว้เพียงเท่านี้นะคะ และเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ